ตอนแรกที่เราคิดอะว่าเราจะมาเป็นครูอะค่ะ เราคิดแล้วว่าเราควรจะแบบเป็นแม่พิมพ์ เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเด็ก
สนับสนุนทุกโครงการที่อาจารย์แต่ละท่านทำเพราะว่าโดยพื้นฐานแล้วคืออาจารย์ทุกคนก็คือทำเพื่อนักศึกษาเป็นหลักอยู่แล้วอะค่ะ
ปุ้ยอยากจะสร้างวงคอรัสที่เด็กที่เสียงดีประมาณนึงแล้วมาอยู่ด้วยกันแล้วก็ฝึก ear จริงจังเพื่อจะได้ออกสู่ตลาดข้างนอกได้ แล้วก็สามารถทำกิจกรรมในมหาวิทยาลัยได้อย่างเต็มที่
เด็กได้ฝึกจริงหรือว่าเด็กได้ทำจริงเพิ่มมากขึ้นนะคะ
ดีใจครับที่วันนี้นะครับทาง Bulletin อาจารย์อิงให้โอกาสพวกเรานะครับ แล้วก็พวกเราทั้ง ห้า คนเนี่ยนะครับก็ ตั้งใจนะครับผมรังสรรค์ผลงานต่างๆ เต็มที่เพื่อให้เกิดผลที่ดีแก่นักศึกษาสู่องค์กรคณะและก็ทางมหาวิทยาลัยแน่นอนครับ
เขาเป็นกันเองมาก
ใช่พี่ๆรุ่นใหญ่เขาเป็นกันเองมาก
แล้วก็เหมือนเราได้ประสบการณ์ไปด้วย
ใช่
ประสบการณ์ไปในตัวด้วยว่าต้องอย่างนี้ take เดียวถึงจะผ่านอย่างเขาอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างผมก็คือความพัฒนาในเรื่องการอ่า acting ร้อง นึกถึงคนที่เป็นแม่เราไว้นะครับ เพราะว่าเพลงเนี้ย สื่อถึงความรักที่แม่มีต่อลูก
ไม่ต้องเขินไม่ต้องอายบอกรักผ่านเพลงนี้เลย
ใช่ครับ
สุดท้ายครับก็ ลูกๆนะครับต้องชมนะครับผมรักแม่ต้องแชร์นะครับกับเพลงนี้นะครับ เอ็ม วี ที่สุดของความรักนะครับผมดอกจัน สอง สี่ แปด สอง สอง หนึ่ง สอง นะครับผมครับต้องบอกว่าทุกครั้งที่คุณโหลดนะครับไม่ว่าจะเป็นเพลงรอสายหรือว่าเป็นริงโทนต่างๆก็ตามนะครับ เงินทั้งหมดนะครับผมเราทูลเกล้าถวายสถาบันขององค์ราชินีรวมถึงมูลนิธิชัยพัฒนา แล้วก็นักศึกษาที่ เรียนดีแต่ขาดทุนทรัพย์ในการเรียนด้วยนะครับผมก็ มาร่วมกันนะครับผมรักแม่ รักสถาบันพระมหากษัตริย์ยังไงก็ร่วมกันชมร่วมกันแชร์นะครับผมครับ